เอาว่าไม่เลี้ยวก่อน ต้องฟังตัว เด็กหน่อย ตกได้ทั้งวันทั้งคืนเลยฝน แต่ก็อากาศดีอยู่ ผ้าบ่แห้งจักเทีย
อย่ากัดโทรศัพท์หยุดหยุด
หืมของใคร
โทรศัพท์ยาย
หยุดหยุดใคร
เพชร
เอาโทรศัพท์ไปเก็บให้ยายก่อน เอาโทรศัพท์ไปเก็บให้ยาย ยายเพิ่งเอาซิมเอาไอ้นั่นใหม่เมื่อกี้นี่นะ เปลี่ยนเปลี่ยนหน้าจอใหม่เมื่อกี้นี่นะ อืม มาแล้ว มาแล้วอ่ะดูดูคน อ่ะดูคนเห็นไหมเลียวค่อยดูดูดู นนนนนนน นนเข้าไปในผ้าห่ม จมูกหรืออะไรนั่น <laughs> ฮะ ใครเข้าไปในผ้าห่ม ออกมาสิ บอก บอกมาสิ
อาจารย์ที่เทไหม
อะไรนะ
เอามา
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ไม่ค่ะไม่ได้ค่ะให้อยู่กับยายค่ะ
ฉันค่ะ
ไม่ต้องมาแสนจ๋าหรอก
หนูนี่เองหนูนี่เอง
เอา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 ใครมาแย่งยาย
หนูนี่เองพออยู่นี่เองพออยู่นี่เอง
มาแย่งยาย ไหนไหนอยู่ไหน
นี่เอง
พออยู่นี่เองเหรอมา มาเลยใครไม่กลัวนี่
ขอพลอยขอพลอย
โอ้ของพลอย <laughs> เอาให้ย่าก่อนลูกให้ย่าก่อนแล้วของย่า
ยา
เอาไปให้ย่าห่มเร็วเออให้ย่าโอ้ให้ย่า
เอาขึ้นไหม ย่า
บอกย่านอนเลยบอกย่านอนลงเออนอน
ก็ต้องบอกกันซื้อก็ได้ว่าต้องทำทานนะครับ
เออย่านอนเลยย่านอนเลย ย่านอนเลยย่าอืม
ซ่อน
เออย่านอนเลยนะ
การละครใหญ่เอ้ย
เออการละครใหญ่
หน่อยบิบิ
<laughs>
บิบิ
แต่สงสัยสงสัยจะไม่ได้ดาวเนาะเพราะว่าเพิ่งไลฟ์ใหม่ ดาวน่าจะไม่มี ใช่ไหมคะ ไปกรุงเทพจะกลับโน่นแหละค่ะตอนนี้อยู่กับแม่ก่อน น่าจะกลับวันที่ยี่สิบห้า ง่วงยังเอ่ย ง่วงยังคะ สาวสาว สวยๆ ใช่ค่ะ มีใครอมนิ้วหรือยังดูก่อน ตอนนี้
ตาตีพอ
ฮะ
ตาแดงตาแดง
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาใกล้หรอกค่ะ ไม่ต้องมาใกล้เลยค่ะ
เอา
<laughs> ไม่เอาหรอกค่ะ
อืม
นอนดึกแท้นอวะสัน
เอา
ไม่มีใครส่งดาวเลยยาย เอาเหรอคะ ให้ให้ส่งดาว หนูขอดาวให้ยายก่อน เออเออผมผมผม เหยียบผมยาย นี่ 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 เล่นเหรอ เล่นกับยายเหรอ ขอโทษยัง ฮะ ขอโทษยัง อุ๊ย อ่า วันนี้เขานอนเมื่อเช้าเขานอนตื่นสองโมง เช้า แล้ว ผมผมผมใครกินผมเนี่ย ใครกินผม เอาออกเลยค่ะ เอาออกเลยค่ะ นี่แหละค่ะ สาเหตุที่ยายต้องเอามัดผมตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าเด็ก แล้วเวลาเขาไอ้นี่ด้วย แล้วเวลาเขานอน เขานอนเขาจะแบบ ผมมันจะมาบังหน้าอย่างนี้ค่ะ ส่งดาวไม่ได้ใช่ไหมคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ดูทั้งวันเลย ขอบคุณมากค่ะ ฝนตกไม่มีดาวค่ะยาย <laughs> ดาวหายไม่เป็นไร